ມາວັນນີ້ເຮົາກໍຊິເຕີມນ້ຳມັນກ່ອນທຸກຄົນ ດຽວຈະໄດ້ເດີນທາງຕໍ່. ເຕັມຖັງເດີ. ເຕີມນ້ຳມັນແລ້ວຈະໄດ້ເດີນທາງຕໍ່ອີກທຸກຄົນເດີ. ພຸ້ນແຫຼະ ເດີນທາງຂຶ້ນປ່າພຸ້ນມື້ນີ້. ເຂີຍຜູ້ໄທເພິ່ນເປັນໂຊເຟີມື້ນີ້.
ໄດ້ຢູ່ ມັນງັດມັນຈະຂຶ້ນແລ້ວ.
ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ການເດີນທາງຂຶ້ນປ່າອີກທຸກຄົນ. ແລະໄປນຳກັນກະ ມື້ນີ້ກະມີຢູ່ສີ່ຄົນ ມີເຂີຍຜູ້ໄທ ແລ້ວກະບ່າວບອນລາລາ ແລ້ວກະບ່າວນິວ ບ່າວລາວ ທຸກຄົນ ເດີນທາງໄປນຳກັນມື້ນີ້.
ບ່າວບອນຊື່ໆໄດ້
ບ່າວບອນຊື່ໆ. ເອົາ ແລ້ວເລີຍກະຝາກຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນທຸກຄົນວ່າຂຶ້ນປ່າຮອບນີ້ຊິໝານຢູ່ບໍ່. ສ່ວນບ່າວໄກ່ເພິ່ນຍັງຕິດພາລະກິດທຸກຄົນເອີຍ ຍັງໄປນຳບໍ່ໄດ້ ອາດຈະເປັນທ່ຽວໜ້າບ່າວໄກ່ເພິ່ນ ເພາະວ່າເມເພິ່ນໄດ້ລູກທຸກຄົນເອີຍ ກໍເລີຍໄປນຳບໍ່ໄດ້. ທ່ຽວໜ້ານີ້ໜ້າຈະໄດ້ໄປນຳກັນນະ ທ່ຽວໜ້າ. ແລ້ວເລີຍກໍໄປຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນ. ແຕ່ວ່າເສັ້ນທາງນີ້ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ໄປເປັນເດືອນປາຍແລ້ວນະ ໄປເບິ່ງເສັ້ນທາງ ດຽວເຮົາຊິຖ່າຍໃນການເດີນທາງຂຶ້ນໄປເລີຍນະ. ເຂົ້າກະເລີ່ມອອກແລ້ວເດ້ທຸກຄົນ ຖືວ່າລະດູໜາວເລີ່ມເຂົ້າມາແລ້ວລະ ເລີ່ມລົມໂຫຍໆແລ້ວ. ໂອ້ ນົກເຂົາໃຫຍ່ ຜູ້ງອຍຕະໂພດ. ເຂົ້ານີ້ເລີ່ມພໍໂຄໄປແລ້ວໄດ໋ ແຖວເຂດ
ເຂົ້າເມົາແລ້ວ
ເປັນເຂົ້າເມົາໄປແລ້ວນີ້. ຍ່າງມາຮອດນີ້ກໍຍິງນົກໄປນຳທຸກຄົນ ຂີ່ລົດມາຮອດນີ້ກໍເຫັນນົກເຂົາເດ້ ນົກເຂົາໃຫຍ່ກໍເລີຍຈອດຍິງນົກ. ທາງກໍເຈົ້າກໍປາດເລີຍ. ແດດ
ตัวหนึ่งอยู่ทั้งหัวนี่
มีน้อยๆนะบ่ โอ้
หานกในกล่อง
ยิงเถิด
โอ้โห
เอาทาเบิง
โอ้ถึงเนี่ยฮะ
คืองานไม่รอนไว้คู่เหนื่อย
อ๋อขนแตกหมดฮะ เดินลงแล้ว
ตกผูก
ตกแล้วตกแล้ว
เอ้าตกแล้ว
ตกเลยตกเลยอันนี้
นั่นน่ะแล้วลงเอาแล้วลงแล้วมูมาแซวนะ
หมูมันเซลไปเอาไปเอา
ไว้บ่อย
ตกเลย
ตกเลยตกเลย
ตกแล้วตกแล้วผู้
เอาไปเก็บเดี๋ยวเฮอบอลเพิ่นไปเอา
มึงเด้อมึงเด้อ ผู้หนึ่งไปแล้วผู้หนึ่งแนมเด้อ
มองกงมาขามมาแล้ว
บ่ออกไส้มาพี่นี่เชิงอยู่นี่เชิงก็กุ้ง
คือกงมาขาม ในระหว่างการเดินทางก็ถือว่าแวะหาอาหารไปนำทุกคน พอได้แนวกินนะ จามหอดป่า หมอบอลไปเก็บนกไม่ได้คือเลย100 กว่าเมตรมันตกอีกกับประมาณ ระยะมันตกระดับ40 เมตรบินไปแล้วก็ ตกลงไปเลย
ทางมันคือว่า โหดเลยเนาะ สุดยอดเลย
นี่ หาอาหารไปนำ
โอ
มาใก้ล้ๆนึง
ได้นักกินเที่ยงแล้วสัน
นี่ เฮานี่เนาะ
บนนี่แหละมันยก
มีตกกระบอนเนาะ นี่แหละอาปีเชียอย่างดีเลย
ขนาดนั้น
<laughs> ยิงเลยยิงเลยเนาะ จัดเถอะซะแป๊กเฮา
ขนาดจุด22เลยยังบินแปรปันนะ สมควรนะ
ไปวันนี้เดินทางต่อทุกคนเข้าลึงมาแล้วเด้แถวนี้ทุกคนเลย
ไป
ออกเกี่ยวมาแล้วเด้เข้า ในระหว่างเดินทางมาคราวนี้ก็ถือว่า สายพานรถได้ขาดเบิด2 เส้นเลยทุกคน
คนขับแห้งโพด
ดีแต่ว่าเฮามีสายพานสำรองมา เป็นสายพานเก่าแล้ว ยับจับเอา เมื่อกี้นี้ก็ซึ่ง สายพานขาดทุกคนเลยก็เลยเปลี่ยนสายพานไปต่ออีกบัดนี้ หากก็ฮอดบ้านลักไส้ ในการเดินทางมานี่ แต่ว่าเวลานี่ก็11 โมง ไปฮอดป้าน่าจะประมาณ3 หรือ 4 โมงพู้นแหละ ลำบากเพราะการเดินทางไปเพราะว่ามันไกล ไปเดินทางต่อไปทุกคนเลยยังประทันได้ฮอดที่เลยทำสายพาน ไปละหาดละ2 เส้นละ ดีแต่ถือสายพานสำรองมานับนะ
ต่อยไปต่อยมา พาดโอ้
พอดีทางเส้นนี้มีรถเข้ามานะรถออฟโรดเข้ามารอบก่อน แต่ว่าไปมีฮอดจุดหมายกลับคืน มาฮอดแถวๆนี้แหละ อ๋อเฮ้ย มันก็หามเพื่อนรถแล้วนี่ ไปรถไปรถ เลยไปเลยเล็งกันเลย เดินทางมาก็ ยอด3 ชั่วโมงเลยทุกคนหากฮอดโฮย โฮยบ่อนเฮาพักกินข้าวตอนยามแลงนะโฮยกันเลิง ยังทันได้ฮอดมันบุ้งได้นี่กะ โอ้ระยะทางถือว่าลำบากหลาย น้ำเสือลงแล้วน้ำ
หัวยังกันดิ
พอดีใสเลยนะ
หัวยังกันเนี่ย
โหยกันเลิง
มาฮอดหัวกันเรื่องทุกคน
ป้าเต ขี้ตม <laughs> อะไร เละเลย
มันแม่นหรือว่าเส้นทาง
ไปได้ยังบ่นะ เยี่ยมก่อนดู
โอ้มันเกินไป
เดี๋ยวเราสิแปลงทางก่อนทุกคนป้าเต เพ่งเข้านี่ขี้ตม
ว่าแต่ผมมีห้อยรถแค่นี้เนาะ
เออโห ยีบไปยีบขี้เลย
จึ๊บตัวหันก็เรียบร้อยแล้วนะ ตีนหลังเพิ่นได้หันเนาะ แม่นบ่
มันควัดเด้
กล้องตีนหลังเพิ่นได้หัน
ก็ถือว่ามาเนี้ยอยู่จุดนี้ทุกคนวิโทยขึ้นมา มาคราวนี้พอดีทีมงานออฟโรดขึ้นมารอบก่อนทางถือว่าเพ่ไปเลยนะ รถไถที่มันซิดไปได้เลย ได้วิ่นไปนะรถไถมาคราวนี้ก็จะได้วิ่นแล้ว เบิ่งมันจมเลย ตอนนั้นเฮาขุด พอดีลมโหมันขึ้นมาได้ ลม จมไปเลย มันได้ชุกนำ เป็นดินทรายนะ
ได้แล้วไปตามนั้นก็อยู่ อยู่เลยอย่าให้มันฆ่าแล้วเดี๋ยวทางนามันจมมีปัญหาเด้
ถือว่าห้อยรถเย็บมานะ เย็บปั๊บ ตีรถวิทย์มันฮุบเข้าไปเลยขี้ดินนะมีเป็นห้อยรถเลยนะ
โอเคนะ ผมอยู่หัวมันเจือนขึ้นบ่ พอว่าได้อยู่ มันงัดเนี่ยมันจะขึ้นแล้วเนี่ย ได้อยู่ดันลงเลย อย่าไปอยู่เลยอย่าไปอยู่เลย โอ้ยทำเลย
ของแท้แล้ว
แล้ว เอา
เอา
เอาว่า
เอาแล้วบัง
จังสิจังสิ
โอ้ยมาดิ
เมื่อยขนาด แต่เบิ่งอีว่ามันสิมีบ่อนยะก็ดีอยู่บ่นะ โอ้ตัว เมื่อยขนาด เดินทางต่อทุกคนบัดนี้ อ๋อแต่ดอนนี้มีแต่เขาเจ้าขุดอึ่งทั้งหมดผู้ ช้ำเช้าหน้าเลยดอนนี้ แสดงว่าอึ่งหลายเด้อ เบิ่งบ่อนขุด มันดินทรายมันจะอยู่ได้อึ่งนะ เดินทางต่อบัดนี้
แหวกแม่แหวกแม่
เฮ็ด ตู้
แหวกแหวก จอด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 
โอ้
นี่เขาต้องแหวกมาแบบนี้ได้ นี่เข้า
มันเป็นดินเหนียวไปเลยเนี่ยโอ้
เหนียว มันเหนียวนะ เอาอยู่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  ให้มันฆ่าแล้วอยู่ได้
เร่งเร่งเร่ง เมยได้เลย
อยู่ เอาอยู่
ไว้ไว้
เรื่อยไปเรื่อยอยู่
โอ้โห
อยู่
เอาทุก เดินทางต่อทุกคนจากสิมีบอนเลยยาอีกนะ อากวิทอยู่สองบอนนะ ลงอีละ มา ข้าอีละ
ไปนี่ เลยอยู่เอา
ลุยเลยลุยเลย
เนี่ยไปกินบ่
เดินทางมาฮอดนี่ก็ ประมาณเทงกว่าๆทุกคนเลย พักสักหน่อยพักรถพักคน
นี่แหละ
เอาเหือเอาแห้งก่อนกินข้าว ปันมีเพลือ
ป้ามา
กินไปน้ำมันนี้มียังได้
กินคา
นี่นะ
แนวกิน
กินคาตั้งคิง
นี่
อาโก
กับข้าวเฮาแล้วก็ เด้ เหลือหน่อยหนึ่งมื้อเช้านี่
กินข้าวกับข้าว
กินข้าวกับแจวแล้วก็มักถั่วนี่นะ
เอาลุย
เด้
นี่บ่
เอาน้ำมาด้วย
ได้ยินบ่เขาว่ากินขาตั้งคิงเหรอเด้
กินนี่แหละพอปัน
มีหัวขา
กินแล้วก็ หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มก็เดินทางต่อทุกคนเลย หมดละ ฮอดบ่จักว่าสิค้ำซ้ำเลยนะไปฮอดบ่อนมื้อนี้ ตอนนี้ก็เวลานี่ก็บ่ายโมงกว่าแล้ว
ห้อยห้อยห้อยเบิ่งได้เฮ้ย
น้อยห้ามน้ำห้วย โอ้ตึกจะลุงพร้อม โอ้ สายจะลุงรอขลาดอยู่
เอายกยก อึบขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ตกเต็มมะยะเลย
พี่เยอะ
นี่คือเนื้อ
โอ้เอ็นเดอร์นี่
ได้นี่ปวดแต่เป็ดอยู่
จะโดดโควะ
ตกซาวลินน้ำไปลงวัด
โอ้ยากนะ เอ็นแล้ว
ฮะ ลงมันแหละมันขึ้นได้เนี่ย
ไปแล้ว เดี๋ยวเนี้ยก็แล้วก็นี่ ชอบฮอดเหย้าพอดีก็ต้องไปทางเลยเลย โอ้โห มันได้ไปฮอดที่เลยซ้ำ มันสีสุกแล้วรถนี่ ก็ฮอดกระต้องทุกคนเลยจุดเหย้า ฮอดกระต้องนะยังไม่ทันฮ
3 โมงแล้วนะ
อดกระต้อง3 โมงแล้วออกแต่9 โมงออกแต่บ้าน
จากชั่วโมงละ
โอ้หลายชั่วโมงเลย
9ห้อย 2 3 อีก7 ชั่วโมงนะ
สุดยอดเลย
ยังบ่ฮอด
โอ้และยันขำมืด
อีกประมาณ2 หา 3 ชั่วโมง
ถือว่าเนี้ยยังเนี้ยยังเนี้ยแห้งนะทางเลย
สาวเอง
มาเมื่อนี้ก็ไก่ตอกก็ถือมาสองโตทุกคนเลยมาลองเบิ่งนะเพราะว่ามันแดด มันเริ่มมีแดดมันน่าจะมีไก่ป่าขัน
เพราะว่าอยู่บ้านเฮามันคันเลยได้
ก็เลยเอาบักหอนพับมาแล้วก็ไก่ไหม้มาลองนำ
ไปไปไป
ไป
ยังใกล้ได้พี่น้องเอ้ย
มันต่างโลกกับตัวมันจะอยู่
โอ้ ทางนะทุกคน
ยากนะครับ
เอาเลย
ทางดีเลยเนาะยอดจะเปรี้ยว
ตายเอ้ยอันนี้คือ ไปเจอนึงเจอเดียวก็จะย่อมเลย โอ้ จมไปเลยได้ มันซ้ำกระปุ้นเขาปาดไปเลย
ไป
อยู่อีก ทางแต่ละจุดถือว่าสุดยอดเลยนะทุกคนมื้อนี้โอ้
เทินเลยได้นี่
บ่อนชุกเลย ง่ายๆนี่ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งพอได้ลงชุกรถตลอดเลยมีโอกาสได้ถ่ายให้เบิ่งแล้ว ง่ายขนาดทาง ไปเด้อแต่จะเปิดลอย จะเปิด50เลยมีมากก็ได้เดี๋ยวนี้นะ
ลงไปอยู่หัว
แต่อยู่จนได้
ลงจนได้
อ้าวตั้งอีกแล้ว
รีบ
รีบมัดเลย
ใครได้แต่ซูเปอร์ร้อยกว่า
อุ้ยลอยสับไร เบิดแล้วสองแขนนี่ มันแห้งแล้ว
โชเฟอร์มีร้อยแล้วถือว่ามีมากก็ได้3 เซน จบเลย
โอเค ง่าย
ผู้เดียวเฮ็ดก็ได้ สองคนหมอขับก็หมออยู่
<laughs> ไหวแล้ว ฉันไม่ได้ขี่รถเลยมื้อนี้นะ ยางตลอดเลย
เมื่อยก็ขี่รถอีก
ทางนี่ถือว่าสุดโหดเลย เดินนึงแล้วเฮาไปได้มาเฮาคิดว่ามันสำบายขึ้นเพราะว่าบ่โดนว่าทางอันดั้งเดิมนี่ไปได้แล้วอ่ะ ถือว่าไปง่ายอยู่
เก้าจะมาทางนี้ได้ใช่ไหมมันง่ายขึ้นนะ ยามฝนนะได้เพราะว่าปกติแล้วทางนี้ยามฝนเขาจะบ่มาเลย
แต่ว่าทาง เว้นในไปไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ ต้องถือว่าตั้งเป้าหมายไว้4 โมงนี้ เกินนะน่าจะเกินฮอดที่พักเฮา น่าจะมืดทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ทันได้ เยอะฮอดนะท่านอ้าวเยอะฮอด
ไกลเติบ
ทางนี่ถือว่าสุดยอดเลย น้ำมันนี่ซื้อเต็มถังนี่ขากลับนี่ บ่ฮอดได้ซื้ออีกขากลับ ฮอดจุดนี้หากก็5 โมงคน พอดี หากได้9 ชั่วโมงนะในการเดินทาง ค่ำแล้วเริ่มค่ำแล้วแต่ยังไม่ทันฮอดจุดหมายปลายทาง ยังไกลเติบ เฮาคาดคะเนว่า4 โมงกว่า น่าจะประมาณ6 โมงฮอด จุดหมาย
โมงปลาย6 โมงนี่แหละ
อยู่ ชุก เดินทางมาฮอดกะพอดีมืดทุกคนเลย พอดี รวมๆแล้วประมาณ6ประมาณ10 ชั่วโมงในการมา ถือว่าสมควรเลยทาง ยากขนาด คาดหมายว่า4 โมงฮอดแต่บ่ฮอด พอดีฮอดที่พักนะก็6 โมงปลายเลย ถือว่ามืดนะ วันนี้เราก็สิได้หา เฮ็ดอยู่ให้กินกินข้าวแล้วก็สิได้พักผ่อนทีมงานเราแต่ละคนก็ถือว่ามืดแห้งทุกคนเลย ชุกรถแทบจะไม่ได้ขี่เขารถ ลบขึ้นลบลงลบขึ้นลบลงอยู่นะ ถือว่าทางยากนะรอบนี้ยากขนาด เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำมันรถที่ ขากลับนี้น่าจะมีฮอดนะน้ำมันรถยันได้เติม พุ่นแหละ แต่ว่าน่าจะฮอดบ้านคนนะขากลับ ถือว่าน้ำมันนะเราเติมพี่กันน้ำมัน ลงจะยวิทย์ฮอดก้นโจยนะ หรือมีฮอดเครื่องถังได้น้ำมันนะ ขากลับนี่บ่ฮอดนะ อาหารแรงกันอันนี้ปะ
นี่แหละ
เห็นอะไรกี่
จังหวะเด้อ จะได้หาลาบบ่
ปักปอกปอกเลยก็เอาน้ำเชื่อ
ลาบป่นเนาะ
ตำเจียวเชื่อรถนะ สรุปแล้วแนวอยู่ในกินเขาก็มี หลนนกเขานี่แหละแล้วก็ ตำโทนะ มีเท่านี้แหละกินแล้วก็จะได้พากันพักผ่อนกัน หลังจากกินข้าวยาแล้วก็ มีโมมพักผ่อนนะ หากสิไปหาเลาะการนี่ก็คือสิบ่ไหวแล้ว แต่ว่าทีมงานแต่ละคนพี่ น้อยขนาด ในการเดินทาง อาหารแรงก็มีเท่านี้ทุกคน
มาไหม
หลังจากกินข้าวยาแล้วก็จะได้พากันพักผ่อนหรือว่าผู้เลิกดูก็ไปเด้อ
ไปทางไหน
ไปหาเลาะ อายันเลาะมีไหวนะจนหลายคันลอยเฮาอู้เลยมันไปคนละ
โอ้ย
ได้ของเพิ่ม
เรื่องแล้วนะ
บ่ไหวแล้วก็กินข้าวแล้วก็พักผ่อนแล้วมื้อนี้เดินทาง
มาทุกคน เดี๋ยวผู้ไทยเพิ่นเลาะ
ติดตามผู้ละมืออื่นผู้ละคันมีไหวแล้วก็ เพราะว่าในการเดินทางของเฮา
โหดร้ายเหลือเกิน
โหดขนาดเลย
ธรรมดานะ
เฮาคิดว่ารอบก่อนมากกับหมอไก่
แก้มกับตำ
คิดว่าโหดแล้วก็ยังบ่ซ้ำรอบนี้เลยรอบนี้ถือว่าโหดขนาด
ถั่ว
เมื่อยในการเดินทาง อ่ะมากินข้าวนำกัน
เฮ็ดคือเลเซอร์ที่จอใส่คอ
อ่ะโอเคทุกคนหลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิได้หากันพักผ่อนนะ ถือว่า ไปการมันนี่ก็บ่ไหวแล้วล่ะเมื่อย หาพักผ่อนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ปิดไว้สักนี้พบพอได้ไหมในมื้อเสาร์พวกเราทุกคนเลย บ๊ายบายทุกคน